ตื่นแล้วเหรอ อืม ตื่นได้แล้ว สวัสดีพี่น้องครับ
ตื่นแล้ว
สวัสดียักษ์แรงครับ เดี๋ยวพาชมสวนน้องปามี่แป๊บหนึ่งนะครับ ชอบมากเลย บ้านน้องปามี่แบบแบบสวัสดีครับผม <laughs> ชมสวน
เออสมสมสนุก
ชมสวนน้องปามี่กัน
จังสี่กะ
สวยมากครับ
ลูกก็พอจะเป็นมาซะสวน
เฮ็ดดีครับ
โอ้
งามครับ
พูดนี่เพิ่นปลูกไว้ย่างหลายปุ่นเพิ่นปลูกว่าเฮ็ดเพิ่นปลูกอันนี้ไว้ซัดไว้
อ๋อเขาเอิ้นต้นอีหยังนี่พ่อ
ตรงไหน
ต้นนี้ไหมครับ
อันต้นนี้อันพ่อกับพ่อหมูที่กันดูต้นหยังเออ
ป๊าด
พูดต้นช้างพูดมันงานงานบางหันมันนั่นพอดีก็ฝนวันนี้มันมันก็เลยเป็นที่หนึ่ง
อ๋อ แม่สิมาลักต้นไม้เด้อ
จ้าจ้าเอามาเอาเขาอยากได้
เฮ้ยสาวๆตื่นแล้วอ่ะ
นอนตีหลาย
นอนดีพอดีกับบัตเติ้ลมากินข้าวกันแล้วกัน ไอ้บัตเติ้ลมากินข้าวแล้วครับ
มาลักหมดค่ะลาย
บ่มาลักดอกมาหาพ่อไปจัดให้ดีกว่า อันนี้ขนาดบ้านนี้นี่พี่น้องครับอยู่ในในตัวบ้านนี้นี่แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่พร้อม
เออเห็นจังไหนมันอยากออกไปส่ง
ครับแม่อันนี้เขาเอิ้นต้นนี้อย่างนี้ไหม
ถามพระยอุด
นี่
อืม
ครับพอเราช้ำใหม่บอกยังเลยเลยครับพี่น้อง
อืมลูกชายตัวเป็นผู้เฮ็ด
ว้าอันนี้คือคุณแม่ครับ
เคยแบบเคยเฮา แต่เฮาไปซื้อมันก็หลายบาทนะ
แมนครับ
อืม
งามเลย
อืมเดี๋ยวจะพูดมา
ขอบคุณหลายเด้อครับแม่
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครั บผมมาไล่แม่ไปงานนะครับ
อืมพูดละวันที่ยี่สิบแปดเดือนหนาพูดละจะสิไปหา
เดี๋ยวมาถ่ายคลิป
นี่อยู่อุบาลทุกหน่อยนี่บานทุกหน่อย
อันซุ่มหน่อย
อืม
อ่าอีแม่ไปแล้วจะไปหาที่ยี่สิบแปด
นี่เท้า นี่ต้นอะไรเนี่ย เจมส์บอลถามเนี่ย ต้นนี้หยัง
อันนี้คือคุณพ่อครับ
โอ้ไอ้สีไอ้สีพัด
ซีพัด
สีพัด
ชีพัด
ลบลบไปปลูกก็ได้ เดี๋ยวมาเที่ยวหลังฝุ่นเต็มทุกฝุ่น
เออ เดี๋ยวบัญชีบัญชีขับรถมาขอพ่อดอก
เออบ่อึดบ่อึดดูนะทั้งหลายสีพัดบาน
อยู่หน้ากับอยู่หน้ากับปลูกตี
แบบว่าเฮาไปทิมมันก็เกิดแบบว่า
คันนั้น
เวลาเขาจัดสวนยังไง
เออ ครับ
พอมาปลูกไว้ล่ะเวลาเขาจัดสวนก็ต้องไปซื้อ
คันคันเขาเอินเขาสิเขาสิเอินดอกดอก ดอกอันดอกหยังดอกกุหลาบ
ภาษาไทยเขาเอิ้นชีพัดบาทมันสิเป็นดอกไอ้ขาวๆหรอกอืมต้นนี้ปลูกง่าย
อ๋อ ต้นนี้นี่นะพ่อ
กล้วยไม้ป่า
อันที่มันเรื่อยๆมันพื้นนี่เด้อ
ไอ้ไอ้นั่นไอ้ไอ้ไอ้เฟิร์นไอ้ไอ้กระนก
ต้นกระนก
อืมเฟิร์นกระนกเฟิร์นนั่นจัดน้ำตก
ก็เปลี่ยนตัวมันไปหาสื่อเอง
อืม
อันแต่เขาเราบ่รู้เรื่องเราออกแต่เงิน
โอเคครับพ่อแม่ไปแล้วเด้อครับ
อืม จ้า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 ไปไปเดินทาง
เดี๋ยวมายามใหม่
โอเคมาใหม่เด้อ
ปลอดภัย
ครับ
จ้าจ้าจ้าไปเดินทางปลอดภัยน่ะละบ่หยังดอก
ขอบคุณค่ะ
อย่าตั้งเดียวน่ะละนี่มาแล้วมันต้องไปเบิ่งยากมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว อัน
เอิ้นกับบ่หันบ่กันมาสิออกไป
อันโตเสนอหนาคืออันอาจารย์เบียร์ละวาน
อืม
เนี่ยคือหมาบักหมีแล้วน่ะ
สวยมากครับ
แม่กล้วยกล้วยกล้วยอันนี้กล้วยป้ามี่เออ
อ่า
บางฝนน่ะมันจะงามอยู่ที่มันฝนเช้าตกบานนี่บ่ได้มันก็บ่บ่คือน้ำฝนนะ
อืม บ่คือนำฝนพ่อ่
บ น้ำฝนมันสิมี
จังแม่นเฮ็ดดี
นะที่เป็นจังไหนบุตกมาใส่มันมืดแดงอยู่ที่นู่น
โอเคครับ เราไปงานแล้วนะตอนนี้งานเราอยู่ที่ไหน
บ้านตะดอกค่ะ
บ้านตาดอบนะครับ ไปครับ เราไปบ้านตาดอบกัน ไป ไปซื้ออ้าว
ไป
ไปไปตื่นเลยค่ะ
ให้เตือน
ไปครับพี่น้องมื้อแรกพ่อกันบ้านตะดอบตำบลตะดอบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ
ตะบนยังเกาะ
ตำบลตะดอบ
ตาดอบ